อ่ะเดี๋ยวเราไปที่เรื่องของต่างประเทศกันบ้างครับล่าสุดเนี่ยก็ทางเยอรมนีก็มีการเลือกตั้งมาก็ตามข่าวนะผมก็ไม่ได้มีข้อมูลหรือว่ามีความเจนจัดในเรื่องของเยอรมนีเท่าไหร่
ครับผม อืม อืม
ก็คือบอกว่าพรรคที่ได้มาเนี่ยเป็นพรรคอ่าอนุรักษ์นิยม
อืม
ซึ่งเป็นกลางๆขวากลาง ซึ่งอันดับสองมาเป็นอ่ะอุลตร้าก็คือพรรคอนุรักษ์นิยมหรือขวาจัด แล้วส่วนพรรคของโอลาฟซอลเนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรีคนเดิมเนี่ยก็จะมาเป็นอ่าอันดับสามหรือสี่หรือห้าผมไม่แน่ใจ
อ่าสามสาม
อ่าท่านทูตมองยังไงครับ
คือคืออย่างนี้ฮะ ประเทศเยอรมนียังอยู่ในระบอบการเมืองปกครองแบบประชาธิปไตยอยู่อ่านะอันนี้ไปสก่อนนะอันที่สองก็มีการแข่งขันกันหลายพรรค
ครับ อ่า อืมอืม
พรรคหลักๆก็มีประมาณสักหกเจ็ดพรรคด้วยกัน
ครับ
นะฮะรัฐบาลชุดที่แล้ว
อืม
เป็นรัฐบาลที่ผสมที่นำโดยพรรค ประชาสังคมประชาธิปไตย
ครับ
นะครับไอ้นี้ แล้วก็ในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบสาม
อืม
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นเนี่ย
ครับ
พรรครัฐบาล เอส พี ดี เนี่ยพ่ายแพ้
อืม อืม
ตกไปเป็นพรรคที่สาม
ครับ
พรรคที่หนึ่งคือพรรคควบ ซี ดี ยู ซีเอส
อ่า
ยู
อืม
นะฮะได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
พรรคที่ขึ้นมาที่สองก็คือพรรคที่เรียกว่าขวา
อืม เอ อะไรนะ
ขวาจัดกันแล้วกัน
อือฮึ
นะฮะ Alternative for
อ่า
for for Germany
อืม อืม
นะฮะซึ่งได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในการเลือกตั้งเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเขามีแค่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นนี้เขาได้คะแนนเพิ่มขึ้นมา
อืม
ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็หมายความว่าการเมืองของเยอรมันณวันนี้เนี่ยปีกขวา
อ่า
เป็นใหญ่ นะฮะเป็นก็หมายความว่ายี่สิบแปดบวกยี่สิบเอ็ดมันก็เข้าไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
นะฮะที่เหลือมันก็กระจายกระจายไปตั้งไฟเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อนมันเข้าแต่ว่า
แต่มันไม่รวมกันนี่ตามข่าว
แนวโน้มในสังคม
อืม
เยอรมันหรือคนเยอรมันไปในการเมืองแบบขวา
อืม
การเมืองแบบขวาคืออะไรคือมีความเป็นชาตินิยมมากยิ่งขึ้นสอง
ครับ
ไม่อยากให้มีผู้อพยพลี้ภัยที่เป็นมุสลิม
อพยพ อืม อืม อืม
หลั่งไหลเข้ามาใน
อืม อืม
ประเทศ
ครับ
อยากจะให้มีการบริหารจัดการ
อืม
กับคนต่างด้าว
ครับ
ให้มากที่สุดโดยเฉพาะให้มาทำตัวเป็นคนเยอรมันมากที่สุดนั่นแถวนี้ก็คือหมายความว่ากินเบียร์เป็น
อืม อืมอืม อ่า
ไปฟังคอนเสิร์ตไปฟังบีโธเฟนไปฟังวากเนอร์
อ่า อ่า
ได้นะฮะแล้วก็ชอบไปเดินในป่า
อืม
อะไรต่างๆนะคือให้เอาวิถีชีวิตโดยทั่วไปคนเยอรมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่ไปตั้งสลัมของตัวเองอะไรแบบนี้อ่ะนะฮะไอ้อันนี้แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของการที่ว่า
กลุ่มกันเองอืม
เลิกที่จะเอางบประมาณ
อือฮึ
ไปใช้ในกิจการ ทหารคือไปสนับสนุนยูเครน
ครับ
ก็อยากจะให้มีการเจรจา สันติภาพใช่ไหมฮะแล้วก็เพื่อจะได้เอาเงินที่มันเสียไปกับกิจการทหารในการช่วยยูเครนเนี่ยเอากลับมา
อืม อืม ทำเศรษฐกิจ
พัฒนาแล้วก็โดยเฉพาะพัฒนาอุตสาหกรรมเพราะว่าการที่ไปอยู่ไปรบไปไปร่วมสนับสนุนยูเครนสู้กับรัสเซียเนี่ย
อืม อืม
ก็ต้องคว่ำบาตรรัสเซียโดยการไม่ซื้อน้ำมันกับแก๊สจากรัสเซีย
ครับ
มันก็เลยทำให้เยอรมนีและยุโรปทั้งหมดเนี่ย
อืม
ต้องไปซื้อน้ำมันแก๊สที่ราคาสูงขึ้นมาก
ครับ
มันก็เลยทำให้ต้นทุนของการผลิตโดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมเนี่ยมันแพงขึ้น
อืม
มันก็เลยทำให้สินค้าที่ผลิตออกมาราคามันสูง การแข่งขันก็ ถดถอยลงไป
ครับ
เพราะฉะนั้นการไปสนับสนุนยูเครนเนี่ยมันเหมือนกับในแง่หนึ่งไม่ใช่แค่จะทำลายล้างรัสเซีย
อืม
แต่ก็ทำลายตนเองด้วย
ครับ
มันก็เลยเกิดความรู้สึกในหมู่ชนเยอรมันบอกเอ้ยเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
อืม อืม
ต้องมากลับลำอะไรอะไรทั้งหมดต้องมาคิดถึง
อืม
ความอยู่ดีกินดีของเยอรมันเป็นตัวตั้ง
อืม อืม
มากกว่าความอยู่ดีหรือกินไม่ดีของ
อืม
ยูเครนหรือของรัสเซีย
ครับ
เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ก็บอกว่าเราต้องการรัฐบาล
ครับ
ที่จะคิดถึงผลประโยชน์ของ
เยอรมัน First
เยอรมันเป็นตัวตั้งนะฮะนะฮะเป็นเยอรมัน
<chuckles>
first มันก็เลยฝ่ายขวาสองพรรค
อืม ครับครับ
คือฝ่าย ซี ดี ยู
อา
แล้วก็ฝ่าย เอ เอฟ ดีเนี่ยฮะถึงรวมกันได้คะแนนตั้งห้าสิบ
เอ เอฟ ดีอาอือฮึ อืม
แต่ความนี้ ไอ้การจะตั้งรัฐบาลผสมเนี่ย
อืม
ทุกคนก็กลัวพรรค เอ เอฟ ดีเพราะว่าคะแนนมันขึ้นมาเป็น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็อาจจะทุกคนก็อาจจะมีภาพว่ามันจะไปสุดตูแบบสมัยฮิตเลอร์หรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าไม่ไม่จริงเลย
Hitler อืมๆไม่ไม่ ไม่ ทไม่ถึง
นะฮะแต่ว่าภาพมันออกไปอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่
อืมๆโอ๊ยแต่เขาก็เอาสมาชิกกลับมาเนาะ
เอเอฟดีเขาจะต้องไม่ เอ เอฟ ดี เขาจะต้องไปปรับปรุงภาพลักษณ์คนตนเอง
อืม
นะแล้วที่ผมติดตามมาเนี่ยบรรดาหัวหน้าพรรคหกเจ็ดพรรคทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ผมได้ฟังการให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ย
ครับ
คุณสุภาพสตรีที่เป็นหัวหน้าพรรค เอ เอฟ ดี เนี่ย
อืม
พูดจาเฉลียวฉลาดและเป็นเรื่องเป็นราวที่สุด
อืม
นะอันนี้นี่ฟังตรงนี้ก่อนนะอันนี้เราต้องติดตามกันต่อไปคราวนี้ก็กลับมาว่าเพราะฉะนั้นทางฝ่ายพรรค เอ เอฟ ดี เนี่ยที่จริงแล้วควรจะเป็นรัฐบาลผสมร่วมกับซี
อืม
ดี ยู
อา
แต่ ซี ดี ยู มาคล้ายๆปิดประตูตัวเอง
ครับ
และการปิดประตูตัวเองถึงได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากรองประธานาธิบดีสหรัฐ
อืม
เมื่อสองอาทิตย์มาเนี่ยบอกนี่เป็นเรื่องการเล่นการเมืองที่ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเพราะอยู่ดีๆอยู่พยายามจะการพรรคหนึ่งออกไปจากเวทีการเมืองทั้งหมด
อืม อืม
อเมริกาก็เลยสั่งสอนเยอรมันบอกอยู่ต้องปรับตัว
อืม
ให้เล่นการเมืองในระบอบประชาธิปไตยให้เหมาะสม
อืม ครับ
ไม่ใช่กล่าวโทษลงโทษหรือจะขับคนออกไปจากนอกเวทีทั้งๆที่เขามีเสียงในสภาตั้ง
อืม
เศษหนึ่งส่วนห้า
ครับ
หรือว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เยอรมันจะต้องปรับปรุงตัวเองต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าจะเป็นรัฐบาลผสมนะฮะ
ครับ อืม
จะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็จะต้อง ทำไปในทิศทางแบบอเมริกา
อืม
คืออเมริกา first ก็
เยอรมัน First อืม
Germany first เหมือนกันคือต้องแก้ปัญหาเรื่องผู้อพยพลี้ภัย
ๆ อืม
ต้องแก้ปัญหาเรื่องผู้ที่อพยพมาตั้งรกรากแล้ว
อืม
จะต้องทำตัวเป็น คนเยอรมันให้มากยิ่งขึ้น
อืม อืม
จะต้องเอ่อ ปรับปรุงเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเป็นสำคัญเพื่อความเป็นเลิศที่เยอรมันเป็นเลิศมาเป็นร้อยร้อยปีใช่ไหมฮะอีกอันหนึ่งคือต้องพัฒนาตนเองในเรื่องการป้องกันประเทศ
อืมอืม อืม อืม อืม
ร่วมกับฝรั่งเศสสเปนอะไรพวกนั้นว่าจะมานอนพิงหมอนของอเมริกา
อืม ไม่ได้แล้ว
ที่ได้ทำมาเจ็ดสิบปีอีกไม่ได้แล้วเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์บอกว่ายูมีหน้าที่ป้องกันตัวเอง
อืม
ไม่ใช่อเมริกาต้องไป อะไร สนับสนุนยูเพื่อให้ไปรบกับมุสลิมหรือไปรบกับรัสเซียบอกไม่ใช่
อืม อืม อืม
อันนี้ก็เป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่ของของเยอรมัน
อืมคือโจทย์ถึงรัฐบาลชุดใหม่ของชุดนี้เนี่ยก็คือทำทุกอย่างให้ประชาชนตอบรับ เพราะยังไงก็ตามเนี่ยคะแนนเสียงของพรรคที่ถูกกันออกไปเนี่ย
ฮะ
มันจะมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ถ้าคุณทำไม่ดีถูกไหมท่านทูต
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องของพันธมิตรยุโรปนาโต้กับเรื่องของที่
ก็ทั้งหมดนะฮะ เพราะว่าในในยุโรปทุกมันก็เหมือนปัญหาเดียวกันเพียงแต่ว่าเยอรมันมันใหญ่ที่สุด
ก็คือ อืม อืม อืมอืม
เพราะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นเยอรมันก็มีผลกระทบ
อืม
แต่ว่าคนยุโรปตะวันตกทั้งหมดนะประมาณเกือบสามสิบประเทศ
ครับ อืม
ก็เหนื่อยหน่ายกับการหลั่งไหลเข้ามาของ
ผู้อพยพ
ผู้อพยพมันเป็นล้านล้านคน
อืมอืม
และผู้อพยพอันนี้ก็ไม่ได้ปรับตัวเข้ากับสังคม
อืมอืม
ทั่วๆไปแต่ว่ามาทำตัวแยกต่างหาก
อืม คือยุโรปโดนหมดเลยนะ คือฝรั่งเศสแม้แต่ประเทศที่รับได้เยอะ
ฮะเขาเรียกหมดเพราะฉะนั้นฮะเพราะในฝรั่งเศสก็ดีอิตาลีก็เป็นฝ่ายขวารัฐบาลฝ่ายขวา
อืม อืม ครับครับ
นะฮะรัฐบาลทางฝรั่งเศสก็ไปในทิศทางนั้นก็หลายๆประเทศ
อืม อืม
ไปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นขวาหน้าที่นี้คือรักชาติ
อืม
แล้วก็มองตัวเอง
อืม
มากขึ้นกว่าการที่จะอะไรเข้าไปมีบทบาทมากมายในต่างประเทศ
อืม ครับ สั้นๆครับ สุดท้ายแล้วข่าวเพิ่งมาเลย วันที่เราบันทึกเทปกันอยู่ตรงนี้ก็คือ อ่า เดี๋ยวเซเลนสกี้จะบินไปที่ อ่า สหรัฐ ดีซี ไปเซ็นเรื่องของไอ rare earth ที่จะ อ่า เซ็นกับทางทรัมป์แล้ว แล้วก็เหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้ที่ทรัมป์เหมือนกับตั้งข้อจำกัดเรื่องของสันติภาพกับรัสเซียยูเครนไว้สูงมากโดยเอ็นเอียงไปทางรัสเซียเนี่ยเหมือนจะผ่อนเบาลง ก็อาจจะผนวกกับเรื่องของ rare earth กับการที่ไปคุยกับมาครองตัวแทนของยุโรปด้วย ท่านทูตมองเรื่องนี้ยังไงจะไปยังไงต่อ
คือคือ ยักษ์ใหญ่ในโลกตอนนี้มี สามประเทศนะฮะสหรัฐอเมริกา
สามอืม ครับ
รัสเซียแล้วก็จีน
ครับ
นะอันที่สี่มันควรจะเป็นสหภาพยุโรปแต่ว่าตอนนี้สหภาพยุโรปมัน
อืม
ไม่ค่อยเป็นหนึ่งเดียวกันมันก็อ่อนแอก็เหลือสาม
อืม รวมกันไม่ได้ อืม
คราวนี้ในสงครามยูเครน
ครับ
คู่กรณีที่แท้จริงก็คือสหรัฐอเมริกาแล้วก็รัสเซียแล้วเมื่อคู่กรณีเขาจับมือกันนั่งสู่โต๊ะเจรจา
อืม รัสเซีย อืม
คนอื่นๆที่ไม่มีพลังอำนาจเท่าที่ควรหรือพึ่งพาเขาอยู่ก็ต้องอะไร
อืม อืม
เข้าแถวเป็นธรรมดา
ครับ
นะฮะในช่วงตั้งหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าทำพูดอะไรทั่วโลกก็จะมีเสียงออกมาคัดค้าน
อืม อ่าอ่า อ่า
แต่ว่าเราก็ได้เห็นว่าผู้นำโลกใหญ่ประเทศใหญ่ๆทั้งหมดก็ทยอยกันพูดโทรศัพท์
เจรจาอืมอืม
กับทรัมป์ แล้วก็ทยอยกันเดินทางไปที่กรุงวอชิงตันดีซี
อืมอืม
เพื่อจะไปอะไรครับ
อืม ไปเซ็นยอมอ่ะ
ไปไม่เพื่อไป ปรับความเข้าใจ
อืม ๆ
แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของทรัมป์แล้วก็ล่าสุดก็คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์
ครับ
เซเลนสกี้
ครับ
ของยูเครนซึ่งในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เกรี้ยวกราด <chuckles>
พูดจาเกรี้ยวกราดด่าทอเถียงกลับอะไรต่างๆแล้วในที่สุดก็ต้องรับความจริงว่าถ้าเผื่อไม่
เออ อืม
เอาด้วยกับทรัมป์
อืม
ไม่เจรจาต่อรองยื่นหมูยื่นแมว
อืม
ตัวเองก็จะอยู่อย่างโดดเดี่ยว
ครับ
ไม่ใช่ยูเครนอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะ
อืม
ตัวประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็คงจะถูกขับออกจากตำแหน่ง
อืม อืม
นะฮะนั่นไป
เลือกตั้งแน่
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยต้องบินไปที่อเมริกาแล้วก็ไปต่อรองกันว่า
อืม ครับ
เงินที่อเมริกาให้มาเยอะแยะเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เป็นเงินให้เปล่า
อืม
แต่ว่าเป็นเงินกู้ระยะผ่อนปรนระยะยาว
ครับ
นะตอนแรกเซเลนสกี้ก็บอกว่าไม่ใช่นี่เงินให้เปล่าอยู่จะมาคืนได้ยังไง
อืมอืม อืม
นะฮะส่วนใหญ่เป็นเงินให้เปล่านั้นแต่ว่าเมื่อบินไปอย่างนี้ก็หมายความว่าว่าเป็นหนี้อเมริกา
อืม อืมอืม
แล้วก็ไม่มีเงินที่จะคืนหนี้แต่ว่าจะขอคืนเป็น
ครับ แร่
แร่ที่หายากที่เรียกว่า
อืม
rare earth
ครับ
ซึ่งในในวันนี้เนี่ย rare earth เนี่ยมันมีสามประเทศเท่านั้นที่มีมากคือจีนแล้วเข้าใจว่าบราซิล
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็
กรีนแลนด์ไหม
ยูเครน
อา ยูเครน
นะฮะแล้วอาจจะมีที่เซาท์แอฟริกาบ้างที่อินโดนีเซียบ้าง
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
นะแล้วก็อเมริกาก็ไม่ต้องการที่จะพึ่งพา
ครับ
จีนเพราะเป็นคู่แข่งขันนะอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เยลสกี้ไปก็บอกโอเคงั้นจะขอจ่ายหนี้เนี่ย
คู่แข่งกัน อืม อืม ๆ
เป็น rare earth
อืม
อ่ะถ้าเผื่ออย่างนี้แล้วทางทรัมป์ก็จะบอกว่าแล้วความอยู่รอดของยูไม่ต้องห่วงแล้วไอจะปกป้อง
อืม อา
ความเป็นกลางของยูส่วนมีส่วนหนึ่งที่รัสเซียเขายึดไปแล้ว
ครับ
ก็อย่าไปเสียใจเพราะว่าที่เขายึดไปนั้นมันเป็นเขตที่ชาวยูเครนสัญชาติรัสเซียเขา
อืม รัสเซีย อยู่อยู่แล้ว
อยู่เพราะฉะนั้นยูก็ปล่อยเข้าไปเถอะไอ้ตรงนี้ยูรักษาในส่วนที่เป็นของยูเครน
อืมๆอือ ๆ ๆๆ ๆ ครับ ให้มันยังคงอยู่ไว้
แท้ๆไว้ อ่ามันก็คงอยู่ไว้แล้วไอก็จะประกันความอยู่รอดความเป็นกลางอะไรของอยู่ให้ก็น่าจะออกมาเป็นแบบนี้มันก็จะดีสำหรับชาวยุโรปทั้งหมดดีสำหรับชาวโลกหมดว่าสงครามคงจะสิ้นสุดลงในภายในปีนี้
อืม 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 สมัยสองทรัมป์เป็นไงท่านทูตหวือหวาไหม
เขาไม่เขาก็ผมว่าเขาหวือหวามาตั้งแต่เขาแพ้
อืม
ไบเดนเขาก็เป็นบุคคลในข่าวมาตลอด
อืม อืม อือ ๆๆ
แล้วสิ่งอะไรที่เขาพูดเขาทำเขาก็พูดทำมาตลอด
อืม อือๆ
แล้วเมื่อวันที่เขารับตำแหน่งเขาก็เซ็นคำสั่งเยอะแยะไปหมด
อือ ๆ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่พูดจริงทำจริง
ครับ
แล้วเขาก็เปิดไพ่ให้ดูเขาไม่ได้ปิดไพ่
ครับ อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เขาเปิดไพ่ให้หมด
อืม
แล้วตอนนี้การเปิดไพ่ของเขาตอนแรกก็มีเสียงค้าน
อืม
แต่ว่าตอนนี้ดังที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้ทุกคนก็เดินทางไปพบกับทรัมป์
อืม คือไปตามทางที่ทรัมป์ขุดไว้ ว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ฮะก็เขาก็เปิดโต๊ะเจรจานะฮะคือเขาเปิดไพ่ให้เล่นสมมติมีสิบ
อา ๆ ๆ
สิบเรื่อง
อา ๆ แต่ทรัมป์เขาโปด เปิด เปิดก่อนไง ให้เห็นว่า
ถูก
ฉันมี ฉันจะทำยังไง ฉันจะไปยังไงพวกคุณยังไงไหนเกมาซิ
อ่าอ่าอ่าเพราะฉะนั้นถ้าว่ายูอยากจะ ยูอยากจะคบหากับเราก็ก็
อา อืม
ก็มาเจรจาคราวนี้ผมขอเพิ่มเรื่อง
อืม ๆ
ไทยนิดหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
นะฮะแล้วผมก็เห็นด้วยกับที่ดร.สุภชัยพานิชภักดิ์อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ได้พูดไว้
อืม ครับ
ว่าต้องระมัดระวังว่าเราอย่าไปต่อกรกับสหรัฐอเมริกา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่อันสำคัญยิ่งของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ที่จะต้องมีการประชุมหารือหน่วยงานต่างๆเพื่อจะทบทวนสถานะความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐ
อืม อืม
และมีอะไร ที่เราจะปรับตัวได้สักนิดหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้ทรัมป์เขาสบายใจ
อืม
และจะต้องหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆด้วยตัวเราเอง
อืม อืม
หรือจะไปร่วมสังฆกรรมกับรัสเซียกับจีน
อืม
ที่จะ หาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับทรัมป์ ไม่กับกับทรัมป์นะฮะอันนี้ก็ขอใช้โอกาสนี้เตือนกระทรวงต่างประเทศแล้วก็นายกรัฐมนตรีแพทองธารว่าเราต้องมาตั้งหลัก
อืม
การดำเนินความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกากันเสียใหม่แล้วก็โดยเร็ว